โอ้ นี่มาดูครั้งแรกก็ไม่เคยมาเหมือนกัน อ่าสวัสดีครับครับ
อุ้ยคางดำมันเลย
จ่ายปะ ตอนนี้ทางดำแน่ตามวัง
อุ้ยตัวตัวใหญ่เหรอ
นี่น้ำไม่ค่อยไหลด้วยนะน้ำไหลน่าจะเยอะคนเยอะ
เออ
มาสุดแม็กเลย อุ้ยนา นาเต้โอ้นาเต้ อุ้ย คางดำโคตรเยอะเลย นาเต้คางดำตัวใหญ่ โอ้โห เพื่อนๆนี่มันนี่ปลาเขาปล่อยธรรมชาตินะเพื่อน
ธรรมชาติธรรมชาติ
อือหือ
ตัวใหญ่จังวะนะเบิร์ต
กูนึกว่าติดต่อเมื่อกี้ เฮ้ย นาเต้มีปลาทรายด้วยเหรอนี่ใช่ปะ
ไหน
เนี่ย
โอ้โหใช่
โอ้ยไซส์ห้าเซนครึ่งติดอ่ะเอองงเลยนี่ดูดินาเต้
ปลาทรายปลาทราย
เออตัวใหญ่นะ เพื่อนๆดูดิ ออกแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
โอ้โหดูไซส์ดิ
โอ้โห
เฮ้ยเชือกกูปิดติดเชือก เฮ้ยน้ามันตึกตักว่ะ
เฮ้ยตึกตัก
น้าตึกเปล่า น้าตึกตักว่ะน้าเบิร์ก็ตึกตักเหมือนกันอุ้ยอุ้ยเพื่อนดูดิเพื่อนอุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อน
อุ้ย เฮ้ยระเบิดอะไรวะ
เพื่อน
สเต้ทำไมเงียบวะ
มาเต้เอียช่วยช่วยกูดึงหน่อย กูดึงไม่ขึ้น
ไม่อยู่กับมึงไม่ไหวไอ้สัตว์
โอ้ยกูดึงไม่ขึ้นเลย อุ้ยมึงดึงมึงดึงดิ
อุ้ย
มึงดึงดิ เพื่อนสายใหญ่นะ นะนะแผลนะเพื่อนเอาไหวอ่ะต้องให้นาเต้ช่วยอ่ะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆโอ้ยลิเกเลิกเลยตรงนี้
ว่าตะกร้ามีไฟกันเบิร์ด
เดี๋ยวเอามาก่อนเพื่อนเออจบเลย ไม่อย่างจบลิเกเลิกเลย ดอกนี้
เต้เอาตะกร้ามาผิดไซส์
ใช่ตอนที่เอาตะกร้ามาเล็กไป
ใช่ไหม โอ้ย
คืออันนี้อันนี้ขี้มูกไหลละ เอ้าน้า อุ้ยน้าหวานบานไว้หลอดนี้ ดอกนี้มีมีสิบโล อืม อุ้ยมีตึกตักไหม น้าบอกมีตึกตักมีตึกอุ้ยน้าอุ้ยน้าเอาอีกแล้วสองทีกลับบ้านได้เลยมึง โอ้โห นี่เขานี่เขาเปิดนี่เขาเปิดเผายังไงเขา
กูยกไม่ไหวอีกแล้ว
นะเอาไงเนี่ยเรา
ทางดำมันเลย
คางดำเยอะมากเลยเพื่อนๆ
ไงเนี่ยเอาไงดี
ยกเลย
เยอะ
ยกมาให้ช่วยบ้างให้ช่วยบ้าง นาเต้ยกให้ดูหน่อยโชว์หน่อยโชว์กำลังหน่อยโชว์กำลังแขน โชว์กำลังแขนโอ้โหเพื่อนๆ แหฟิชจังเอาลองตะกลับอยู่ในแห โอ้ลิเกเลิกเลยเพื่อนๆสองดอกดูดิเฮ้ยทำไมคางดำนั้นมันมันเป็นปลาสีแดงๆวะ เพื่อน
คางดำ ก็คางดำผสมบ่อเทศไงคางดำวังมันสมบูรณ์เป็นเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อเหรอ ออกมาสมบูรณ์จัด
ถ้ามันสมบูรณ์หางมันจะแดงๆอย่างนี้แหละแล้วเกล็ดมันก็จะเรืองแสงออกเยอะ
อืม อ๋อ
ใช่อันนี้คือสมบูรณ์ไม่ไหวจริงด้วย โอ้โห
อือหือ เอาไอ้ กิ้งเลย เต็มนินไหมเหรอ
โอ้ย special
นินไหมเหรอ
คางดำคางดำ
มันเหมือนปลานินเลยนะ
หมูเหมือนครับมันโตเต็มที่เท่าปลาแรดอะเพื่อนประมาณสี่สี่โล
เออยี่โคตรใหญ่เลยอะ
สี่ห้าโลเออ
ถึงเหรอ โอ้โห
กูไปเห็นที่คลองสวนมา
จริงดิ
เออแม่งลอยหัวอยู่ไอ้เหี้ยรถปลาแรด
เฮ้ยอะ โอ้โหนาเต้หวานบานอยู่นะ วุ้ยปลาดุกตัวใหญ่ ดูครับถากแรกนาเต้เป็นไงอ่ะ เฮ้ยนาเต้ เฮ้ยอะไรอ่ะกระพงมาแล้ว
ฉากแรกก็หมาแล้วครับ
โอ้
ฉากแรกก็หมาแล้วครับ
ได้ได้เอาเอาให้นาเอาให้นาเข้าไปเอาให้นาเข้าไป น้องหมา
เฮ้ยน้องหมาคาบปลา
น้องหมาก็จับป่าได้ด้วยดูดิ
น้องหมาคาบปลา
ดูดิโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะดูดิโอ้โห จัดไปนะเต้ อะไรมันเป็น อะไรวะคนเยอะเขินเนี่ย
เออ
คนอยู่เยอะนะเต้เขินนะปกตินะเต้หวานเต็มแม็กตลอด
เออคนอยู่ ใช่ใช่
อืม
แต่ก็ไม่เคยพลาดนะ
อืม นี่ไงนี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย มีไซส์มีไซส์อันนี้มีไซส์
มีไซส์อ่า
อันนี้มีไซส์อุ้ยอุ้ยอุ้ยดึงดึงแขนกันเลย แขนเราจะไหวหรือเปล่าสี่เซนเรา มาดูมาดูเพื่อนมาดู ว่าเราจะไหวหรือเปล่า อุ้ยไซส์สวยนะเต้กี่ตัว อุ้ยไอ้นี่ไซส์โลปะ
อืม
กิโลนะเต้เนี่ยกิโล อันนี้เท่ากับที่เราได้วันนั้นเลยนี่หว่า
โอ้โหใช่เลย
เนี่ย
ก็บอกแล้วนี่นี่ก็บอกแล้วว่าเขาไม่ชอบบาน
โธ่ นะ
บานแบบนะเบิร์ดนะไม่ค่อยได้ปลา
ดูดินะดูนะดูนะเต้โชว์หน่อย ยกโชว์หน่อยโอ้โหใหญ่เกิน ใหญ่ โอ้โหกิโลนะเต้
เอางี้เหรอ
กิโลกิโล
สามโลมีแน่
สามโลนะ
สามโลมีแน่ใช่ไหมนะ
ถึงไหม
โลได้ไหม
ถึงโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
โลแน่ ใหญ่มากนั่นก็จะเป็นปลาคางดำ
ดูดิ ดูดิคางดำตัวใหญ่นะเพื่อนใหญ่นะ
คางดำตัวใหญ่มากอ่านี้
สองโลแล้ว นู่นในกลางรังโฟมอีก
นี่ดูตัวนี้ดิ
ดูดิปลานิลอ่ะ
โอ้โหยังไงปลานิล
โอ้ใช้ปลานิลดู ดูโอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่อันนี้เนี่ยครับนี่นี่
โอ้โหใหญ่มาก นี่ อันนี้ในรังโฟม
พบกันคลิปหน้านะ
พบกันคลิปหน้ามาชมกันว่าคลิปหน้าเราสองคนจะไปไหนกันนะเต้นะเบิร์ดนะครับ
อืม อ่ะนาเต้ฝากช่องทางก่อนนาเต้หน่อย
ก็ฝากช่องทางนาเต้ฟ้าประธานด้วยนะครับเพจ Facebook นะครับแล้วก็ร้านล้างรถ
อ่า อ่า
ที เอ็น ยู Car Wash นะครับ
ใช่
ร้านล้างรถที่ฮอตที่สุดในย่านพระสมุทรเจดีย์นะครับอย่าลืมเข้ามาใช้บริการถ้ามาจากนาเบิร์ดเดี๋ยวลดราคาให้เลยอยู่ตรงข้ามประกันสังคมสุขสวัสดิ์นะครับทางไปอ่าทางก่อนถึงพระสมุทรเจดีย์
อ่า อยู่ตรงไหน อืม อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่าประมาณนั้นก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับใน Facebook ร้าน ที เอ็น ยู Car Wash
หรือว่าปักหมุด Google Map ก็ได้
ปักหมุด Google Map ก็ได้นะครับก็ฝากร้านเล็กๆเป็นอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเดี๋ยวจะจัดการล้างให้เอี่ยมๆเลยเริ่มต้นราคา
อืม อ่า ใช่
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
โคตรถูก
โอเค
ถูกที่สุดในย่านนี้แล้วอ่ะง่ายๆเอาเราเราล้างดีด้วยเพื่อนๆ
อ่า โอเคโอเค
ก็ฝากฝากร้านร้านร้านนางรถนาเต้ด้วยนะโอเคครับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับผ
บ๊ายบาย
ม
ดูเพื่อนๆแค่นี้ก็ ก็หอบแดกกันแล้วดู
แล้วเต้หอบแดกแล้ว ดูบอกให้กลับตั้งนานแล้วไม่ยอมกลับนะเบิร์
เกือบร้อยโลอ่ะเพื่อน
โอ้โหนี่ปาไปหกโมงเย็นแล้ว
อืมเกือบร้อยโลอ่ะ
เกือบร้อยโล
โอ้ แค่นี้นะขนาดหว่านสามสี่ห้าโคมเองที่ได้จริงๆนะ
ใช่ ใช่ใช่
แค่จะจะเอง
ใช่
ถ้าเรามาเร็วกว่านี้ก็คงกลับบ้านไม่ได้แน่เลยต้องสองรอบ
ถ้าเร็วกว่านี้เต็มลำ
ต้องสองรอบ
เต็มลำแน่ๆ
<laughs> โอเคครับ
จริง
บาย